ว่าเกิดได้เนาะว่าเกิดได้
นี่เป็นเค้กจากคุณน้าอุ๋ยนะคะ คุณเพื่อนอุ๋ย มามอบให้ถึงบ้านเลยนะคะ ก็คือเจ้าภาพวันเกิดวันนี้ก็คือแม่นุ้ยน้าส้มน้านกน้ากะนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนเนาะให้กับเพื่อนๆอีก3คนนะคะสำหรับวันเกิดวันนี้ 18 กุมภาพันธ์ 2556 นะคะ เรามาดูหน้าเค้กกัน โอ้โห น่ากินมากค่ะ
เก่งมาก
คราวนี้เราจะร้องเพลงกันได้หรือยังครับโชว์รูม พี่เซิร์ชมาช่วยเป่าไหมคะ
ได้ค่ะเจ๊
โอเค เดี๋ยวเราจะร้องเพลงกันนะคะ
อ่ะ Happy birthday to
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานค่ะ
you.
อธิษฐานก่อน อธิษฐานเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เป่าให้เค้กเลยค่ะ อุ้ย ช่วยกันเอาออกนะคะ ดีใจกันมาก เหมือนเป็นงานวันเกิดตัวเองมากเลย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
บ๊ายบายก่อนค่ะ เดี๋ยวจะกินเผื่อเพื่อนๆทั้ง3คนนะคะ ขอบคุณนะอุ๋ยอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ